สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ค่ะรายงานว่าตามที่กกต.ประกาศกำหนดวันรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภานะคะตั้งแต่วันที่ 20-24 พฤษภาคมนั้นเมื่อผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอได้ดำเนินการรับสมัครเสร็จสิ้นแล้วสำนักงานกกต.จะเผยแพร่บัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกเป็นสวเบื้องต้นก่อนนะคะของทุกกลุ่มอาชีพและทุกอำเภอทางเว็บไซต์ของสำนักงานกกต.เข้าไปได้เลยค่ะที่ www.etc.go.th นะคะแล้วก็แอปพลิเคชัน Smart Vote ค่ะหลายคนเชื่อว่าตอนนี้ติดตั้งแอปพลิเคชันนี้กันแล้วนะคะเพราะอยากเห็นหน้าค่าตาของคนที่จะมาทำหน้าที่นะคะให้กับเราด้วยโดยประชาชนสามารถที่จะดูรายชื่อผู้สมัครรับเลือกเป็นสวในเบื้องต้นเนี่ยจากช่องทางดังกล่าวได้ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมวันนี้แหละค่ะ 4 ทุ่มเป็นต้นไปทั้งนี้นะคะภายใน 5 วันเนี่ยนับตั้งแต่สิ้นสุดระยะเวลารับสมัคร ผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอก็จะตรวจสอบเรื่องของเอกสารหลักฐานการสมัครต่างๆคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครการถูกจำกัดสิทธิ์ต่างๆแล้วก็การสมัคร1กลุ่มหรือว่า1อำเภอให้เสร็จสิ้นหากตรวจสอบเสร็จแล้วนะคะเห็นว่าผู้สมัครเนี่ยมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามไม่ถูกในเรื่องของการจำกัดสิทธิ์แล้วก็ได้สมัครรับเลือกเพียงกลุ่มเดียวและอำเภอเดียวก็จะประกาศรายชื่อผู้สมัครทุกกลุ่มที่มีผู้สมัครในเขตอำเภอโดยแยกค่ะเป็นรายกลุ่มให้ประชาชนทราบเป็นการทั่วไปและประกาศไว้ณสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอสถานที่เลือกแล้วก็จัดทำข้อมูลเผยแพร่ทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และเมื่อผู้อำนวยการเลือกระดับอำเภอได้ประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครที่ผ่านการตรวจสอบเรื่องของเอกสารหลักฐานต่างๆการสมัครต่างๆคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามการถูกจำกัดสิทธิ์และการสมัคร1กลุ่มหรือว่า1อำเภอแล้วสำนักงานกกต.ก็จะดำเนินการเผยแพร่บัญชีรายชื่อผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาที่ผ่านการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งดังนั้นอันนี้ให้เข้าไปดูหน้าค่าตากันก่อนนะคะว่ามีใครชื่ออะไรกันบ้างและเดี๋ยวต้องรอให้มันเสร็จสิ้นในเรื่องของการตรวจสอบหลักฐานก่อนแล้วก็จะมีการประกาศรายชื่ออีกครั้งค่ะ